สวัสดีครับ มาพบกับครัวแดกได้กระแดกแดกได้กระสาบพริกไปนะครับ วันนี้เราจะมาทำ กะเพรากบให้แห้งนะครับผมหน่อไม้ดอง ใส่หน่อไม้ดองด้วยครับผม เอามาดูกัน ใส่น้ำมันไป แล้วก็ใส่ พริกลงไปฮะ พริกกระเทียมพริกไทยดำด้วยนะครับผม ใส่พริกไทยดำด้วยเพิ่มความหอม มันหน่อยเลยครับผม เติมน้ำนิดนึง นะครับ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเผาเดี๋ยวว่าแห้งๆ ต่อไปใส่กบนะกบที่ผมสับแล้วก็ ลวกไปที่เรียบร้อยนะฮะ แห้งๆครับผม ทำง่ายๆ ใส่ซีอิ๊วดำนิดเดียวนะ แต่งแต่งสีสันเฉยๆ ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้แล้วแต่เรา ไม่มีสูตรตายตัว ต่อไปน้ำปลาครับแช่ไปเลย กะเอานะครับ ชอบเค็มมากเค็มน้อยทำได้หมด ต่อไป ใส่ หน่อไม้ดอง ไม้ดองนี่ผมลวกไว้แล้วนะ ต่อไปครับ อ่าโอเค ค่อยๆครับค่อยๆคน ทำไปเช็ดไปนะครับเดี๋ยวปล่อยให้ครัวโซโครกเราต้อง สะอาดมากนิดนึง ใครเข้ามาได้ดูดีอะ ปกติก็สกปรก นะครับ หน่อไม้ดองเนี่ย มันจะเข้ากันกับของพวกนี้ เปรี้ยวๆหน่อไม้ดองนี่มาจากชัยภูมิเลยเนี่ย รถขายเขาบอกงั้นนะไม่รู้ชัยภูมิหรือชัยนาทก็ไม่รู้ อืม ครับ นี่ฮะ คั่วแห้งๆหน่อย ฮะ แล้วก็ใส่ รสดีครับผมปรุงรส ไปหนึ่งถือประมาณหนึ่งช้อนชานะฮะ ครับคั่วไปเรื่อย คั่ว เริ่มแห้งแล้ว อยากชิมหน่อยไหม อืมโอเคแล้วผม ใส่เข้าไปเลยเดือดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ หอมจริงๆจังเลย ให้กะเพราก็สลดก็ถือว่าใช้ได้นะ ปกติผมจะใช้แต่เตาฟู่อ่ะอยู่บ้านนี้เนาะมีเตาฟู่อยู่ มันจะแบบหอมควันแบบอบอวนเลย โอเคครับ ประมาณนี้ นี่ครับผม แห้งๆเลย คลุกข้าวนะน้ำปลาเหยาะหน่อยสารให้หมาแดก โอเคครับคำพูดคำจาใดก็เป็น สเต็ปของผมนะครับไม่ถือโคตรโกรธกันนะครับผม พูดจาไม่สุภาพขออภัยนะครับผมสวัสดีครับ